สวัสดีค่ะ พบกับช่องวัยรุ่นฟาร์ม ชาแนล จะพามาดูบรรยากาศเลี้ยงวัวข้างทางรถไฟค่ะ หญ้างามแต่น้ำท่วมนะคะ วัวบ่ลง น้ำท่วม นี่ ฝูงวัว เห็นไหมทุกคน ฝูงวัวสี่ตัว หญ้าโคตรงามค่ะ โคตรงามเลยนะคะ แต่ว่าน้ำท่วม สี่ตัวนี้ยังบ่อิ่มนะคะ เดินตามกัน เดินตามกันต่อยๆ บรรยากาศก็ดีอยู่ ร้อน ดูทุกคน เราจะข้ามไปยังไง ฝั่งนี้มัน เอ๊ะ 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 น้ำปัก รองเท้าขาด 1 เมตร เลี้ยงง่ายง่ายดูเอา ดูเอาเลี้ยงง่ายง่าย ใครว่าเลี้ยงวัวยากนี่ บ่ต้องไปเชื่อนะคะ เลี้ยงโคตรง่าย ดูเอานี่ นี่เลี้ยงโคตรง่ายเลย โดยเฉพาะสี่ตัวนี่ โคตรของโคตรน่ะ นี่ เลี้ยงโคตรง่ายเลยเลี้ยงวัว ปักเสือกไปอีก โอ้ย เนาะ นี่ค่ะ เลี้ยงอย่างง่าย ต้องขึ้นมาบนรางรถไฟ ลงไป ลงไปเลย มามันนี่ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งของบ้านนะคะ ฝั่งนู่นจะเป็นบ้านค่ะ นะคะ บ้าน อันนั้นคือบ้าน อันนี้ก็ข้ามใต้สะพานรถไฟมา ก็จะเป็นทุ่ง เอ๊ะ น้ำปักตีน ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ขออภัยหากพูดไม่ชัด โอ้ย หากพูดไม่เพราะ เพราะว่าน้ำมันไหล เนี่ย ก็ต้องมาเลี้ยงริมทางรถไฟแบบนี้นะคะ ยังว่าแหละเนาะ หญ้างาม หญ้างามแต่ว่าน้ำท่วม เป็นตาเอาควายมาเลี้ยง น้ำก็ไหล ดื้อก็ดื้อ ดื้อ จะลงไป เราจะลงไปข้างล่างกัน ลงมาแล้วนะคะ โอ้ย หญ้างามงาม แต่ว่างัวบ่กิน น้ำมันท่วม ใครว่างัวนี่เลี้ยงยากนี่ ใครพูดนี่บ่เชื่อนะคะ เลี้ยงง่ายง่าย ดู เลี้ยงง่าย ง่ายมาก โดยเฉพาะสี่ตัวนี้ ไม่ค่อยจะดื้อเท่าไหร่ ไม่ได้ประชดนะคะ <laughs> ไม่ได้ประชดเลย ถ้ามีงูนี่ งูคือยีฉกตายทั้งคนทั้งงัวนะคะ มันบุกป่าเข้ามา ลง ดูดากงัวไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเลี้ยงกำลังหาทางเดินอยู่ น้ำก็ไหล น้ำไปอีกแล้ว น้ำก็ไหลจังพากูบุกมาอ้ายแต่ก็เลี้ยงไปค่ะ เลี้ยงไป หญ้าก็บ่มีดอกค่ะตรงนี้ ไอ้ตรงหญ้างามๆนี่ น้ำท่วมหมด ฝนมา 2 วัน 3 วัน น้ำท่วม น้ำท่วมนา นามันต่ำนะ มันก็เลยท่วม รถไฟก็มา กลับมาตามสหายกับรถไฟ รถไฟเด้อ เด้อเนี่ยใกล้ๆนี่ก็กลัวอยู่ค่ะ กลัวรถไฟเอาไปแดก ฮะ ลง ลง หลบ หลบ หลบเลย เห็นรถไฟวิ่งไหมล่ะ หลบ หลบ ถ้าเลี้ยงใกล้ทางรถไฟแบบนี้นะคะ ก็ต้องระวัง ระวังอย่าให้เขาขึ้นไปบนทางรถไฟค่ะ เพราะบางที เราก็ไม่รู้นะคะว่ารถไฟเขาจะมาตอนไหน เดี๋ยวรถไฟเหยียบชนงัว ดูหนาม หนาม มีสี่ตัวก็พอเลี้ยงได้อยู่ค่ะ ถ้ามีหลายกว่านี้ก็คงต้องปลูกหญ้าแล้วล่ะ <laughs> พอเวลาน้ำท่วมมันไม่ค่อยมีหญ้า เนี่ยค่ะ ก็ตรงนั้นก็เป็นสะพาน สะพานลอดทางรถไฟค่ะ ก็เดินลอดสะพานมาค่ะ เดินลอดสะพานมา เดินลอดสะพาน บ่กล้าลอด ลอดสะพานมา มา เขาก็จะรู้ทางกลับบ้านเขานะคะ รู้ทางกลับคอก เวลากินอิ่มแล้วก็จะเดินเข้าคอก ก็มือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยง อันนู้นก็หญ้างามงามนะคะ หญ้าก็งาม แต่ว่าน้ำท่วม วัวเขาไม่ลง
ช่องวัยรุ่นฟาร์มก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัยรุ่นฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ